คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับทุกคนในสำหรับเกมนี้นะครับ ผมจัดให้กับคนดูนะครับ บอกมาว่าอยากเห็นเล่น Lucky Neko bet สองบาทนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะ bet สองอยู่ในช่วงเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Lucky Neko นะครับ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นี่ผมคิดว่าน่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วนะ <laughs> น่าจะยากนะ ใครที่ยังไม่รู้น่าจะเป็นใหม่จริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อุ้ย เสียงเพลงดังไปไหม น่าจะไม่ดังสักเท่าไหร่หรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตลดนะครับ ผมก็เล่นอยู่ในโทรศัพท์นะครับทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวน่าจะกลับบ้านประมาณนู่นแหละ ดึกๆหน่อยนะครับ bet สองเหรอ นี่ไง bet สองโอเค bet สองไม่ได้บอกนะครับว่าให้ซื้อซื้อ scatter หรือไม่ซื้ออันนี้เดี๋ยวแอดก็จะวางแผนการเล่นของตัวเองไปแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เอากดไปเลย โอ้โห ได้แค่สี่ มาแบบนี้เหมือนจะได้มากกว่านี้แต่ก็ไม่มานะครับ bet สองนี่เราซื้อไปร้อยห้าสิบนะ ได้แต่คูณมาเฮ้ย หน้าลายมาหน่อยสิครับ โอ้โห เจต้องมาแล้วเมื่อกี้ ยังไม่มาอีก เอาแล้วไง เฮ้ย เป็นไปได้ เออ โอ้โห พัดตายแล้ว จะได้ถึงห้าสิบบาทหรือเปล่าเนี่ย มองดูแล้วเนี่ย โคตรจะเค็มนะครับ โอ้โห มีคูณก็เท่านั้นแหละ เรียบร้อยครับ สิบสามบาทเปิดดอกไป โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ นี่นี่นี่ บอกเลยว่าข้างนอกจะดีกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ย เจต่อด้วยนะครับ เออ อ่ะ ดอกนี้สิบห้านะ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบไปครับ ผมก็เล่นตามสไตล์ของผม อยากจะซื้อก็ซื้อ อยากจะปั่นเองก็ปั่นแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้บอกมาว่าให้ทำแบบไหนเนาะ แค่อยากเห็นว่าให้เล่น Lucky Neko เฉยๆใช่ไหมครับ โอเค อุ้ยทำไมพัดไม่มา อุ้ยคูณคูณคูณ เออ เอ้า มีต่อไหม มีต่อไหม โอ้โห เสียดายนะครับ วายรออยู่แล้วนะเนี่ย เอาแล้วไง ว้าวรัวๆนะครับ จังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะซื้อต่อนะ เอ้า scatter มาหรือเปล่า อื้อหือ ไม่มา ไม่เป็นไร สิบสี่ครับ เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนะทุกคน อืม โพะเขาให้ สิบหมุนนะครับ สวย เคมาแล้วจังหวะนี้ เคต้องมาแล้วแหละ จริง เนอ เค โอ้ย เคเปลี่ยนวายด้วย จะบอกให้มีต่อแน่นอนนะครับ แบบนี้ เออ โห ยี่สิบห้าบาท รางวัล เอ้ย สี่สิบหกบาท รางวัลก้อนโตนะครับ อุ้ย ทำไมเคไม่มาช่องสอง เก็บคูณหน่อย คูณมาสิ แบบนี้คูณมาสิ ซูชิ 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 <laughs> โอ้ย ไม่มานะ ซูชิมานี่เอาเรื่องเลยนะครับ เต็มจอบอกเลย ไม่น่ามีต่อ เอ้า มีต่อเฉย ซูชิไหม เออ ซูชิมา มีต่ออีกครับ รางวัลก้อนโตไปที่ แปดสิบเอ็ด ครับ โอ้โห ไม่กะไปเลยดีดอกเนี้ย ได้กำไรแล้วครับ หลังจากนี้ คูณสิบผ่านไป ดูสิ หน้าลายไม่เข้าแล้ว แป๊บเดียว เอามา กองมาไหม กอง โอ้โถ เออ ได้สิบ มีคิวต่อ เอมาไหมช่องแรกอะ ไม่มาอีก มาดอกนี้แหละ เออ มาจริงเว้ย จัดไปครับผม โอ้ทุนเรามา แปดร้อย ตอนนี้เล่นมาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นกำไรเลย เบ็ดสองนี่มันนานหน่อยนะ <laughs> มันต้องแตกแบบ มันต้องหน้าลายแบบเยอะๆจริงๆ แพงๆด้วย ถึงมันจะสุดนะ เบ็ดน้อยๆนะครับ โอเค ใช้เวลาดูหน่อยละกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนแล้วกันนะครับ ได้อะไร เฮ้ย เอ้า ค้างเฉย เอ้า ค้างเปลี่ยนวายด้วยแบบนี้สวยครับ เออ ผมไม่มีตัวคูณเสียดายจัด ดูดิ ถ้าไหลแบบนี้ใน scatter นะบอกเลย ใน free game อ่ะ น่ะ เอมาไหมล่ะ โอเค ซื้อต่อครับ อุ้ยลืมปิดโทโบว่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อแบบหรือเอ่อแบบไม่ปิดโทโบบ้าง จะลุ้นดู เผื่อจะได้มากกว่าสี่ตัวนะครับ เก็บคูณไปก่อนดอกแรก ดอกที่สองว่ายังไง ซูชิมาไหมช่องแรกไม่มา โอ้ my god รอบนี้น่าจะว่าวเฉยเลยนั่น โอ้โห เออได้ซูชิ สวยครับ ดอกเดียวรู้เรื่อง <laughs> ดอกเดียวรู้เรื่อง super mega ครับผม มาดิครับ ดูซิว่าดวงแอดกับเกมมันใครมันจะแข่งกว่ากันนะครับโอ้มาดิครับ มาดิครับ เคมาช่องแรก scatter ซ้อนหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหลุ้นหลายอย่าง เอา scatter มาครับ บวกไปอีกสิบนะครับน้องๆผมบอกเลยว่านะ เอาจริงเอาจริงของจริงครับผม อ่าคูณไปดิคูณไปดิครับจังหวะนี้พัดต้องมาแล้วแหละจริงด้วยครับผม เออ รางวัล mega ไปอีกเจ็ดสิบครับ บอกเลยว่า ถอนได้นะแบบนี้ถอนได้นะ ขอร้องเถอะซูชิมาต่อเลย มาช่องสองอีก ไปดูกันไปยาวๆนะครับ อาจจะกำไรไม่มากแต่ก็เล่นให้เห็นแล้วว่า bet สองแอดแบบประมาณไหนนะครับ เล่นอยู่ช่วงห้าโมงเท่าไหร่อะตอนที่เข้ามาห้าโมงสี่สิบห้าหรือเปล่า โคนยี่สิบสอง เดี๋ยวมาดูกันนะ ถึงห้าร้อยหรือเปล่าเนี่ย มองดูแล้วหน้าลายหายเฉยเลยโอ้โหคูณสามสิบประดิจังหวะนี้ แต่หน้าลายแบบ ไม่เฮงสักเท่าไหร่นะ จะถึงห้าร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้คูณอย่างเดียวคูณเยอะกว่าแน่นอน <laughs> เอา โอ้โหดูคูณทุกคน ได้เห็นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นโอ้โหดูดิ คูณสี่สิบหก ถ้าหน้าลายมาทุกคนคิดดูว่าเป็นยังไงอ่ะ อือก็ ตอนนี้ต้องไปต่ออีกนะครับ เอ้ยลืมปิดโทโบอีกแล้ว เราเอากำไรมาซื้อนะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าคูณเยอะสุดๆเลยนะเมื่อกี้เกือบคูณห้าสิบนะ แต่ตอนนี้คือแบบเกลือสุดๆเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ สงสัยจะไม่เอาแล้วมั้งเกมนี้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะลองปิดโทโบแล้วลองซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ถ้าไม่ได้ยังไงก็พอเถอะหนีดีกว่านะครับ ดูดิ ทำไปได้สิบ free game ไม่ได้อะไรเลยโอ้โหมาได้ดอกสุดท้ายดูสิ อ่ะดูเถอะ เพิ่งจะมาได้เนี่ยครับทุกคนอ้าวดูสิเออ โอเค ดอกสุดท้ายไปห้าสิบเจ็ดได้แค่นี้แหละ หมดแล้วฟรีเกมหมดแล้ว เดี๋ยวปิดเทอร์โบปั่นไปหนึ่งที อ่า สูตรมั่วๆตัวตัวโซเหลงนะครับ บอกเลยว่า ลุ้นนะครับลุ้นว่ามันจะได้มากกว่า ถ้าอันนี้ไม่มาก็ไม่ต้องลุ้นแล้ว นั่นไงไม่ต้องลุ้นกดไปเลย สิบเท่าเดิม โหเล่นไม่ขึ้นจริงๆนะ แต่ติดใจตัวคูณเมื่อกี้มากนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามีหน้าลายมานี่ยังไงก็สุดบอกเลย ตอนนี้หน้าลายเริ่มหายไปแล้วนะ จัดไปดิ เออมีต่อสิครับจังหวะนี้สิบมา ไม่สิบไม่ได้ก็เอาอย่างอื่นเอออะเออสิบมารอบรอบนี้นะครับ อุ้ยโคมไฟ คูณที่สองตัวเขาให้สองร้อยยี่สิบครับผม เอาเอาเอาดิ ได้หน้าแมวลักกี้ด้วยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดครับผมเอาจนได้ครับทุกคน โอ้โหพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคำนี้ใช้ได้จริงๆนะครับทุกคนคูณสามสิบสองแล้วครับ อืมทำไมไม่ไหลหน่อยอะ สามสี่ครับเหลืออีกสองหมุนสุดท้ายแล้วครับโอ้โหได้เจเบาๆไปคูณสามสิบแปดแล้ว สี่สิบครับ เออได้ซูชิตัวก็ให้จัดไปอีกดิ เอาเอมาอีกสี่สิบสี่แล้ว <laughs> ทุกคน เอามาอีกครับสี่สิบหกครับ เอาซูชิครับ <laughs> ดอกสุดท้ายนะเนี่ยคูณสี่สิบแปด พอๆกับรอบนั้นเลย โอ้โหเอาจนได้ครับทุกคนเออแบบนี้คือแบบช้าแต่ชัวร์นะครับถอนชัวร์ๆบอกเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าเราพอเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาแปดสิบข้างหลังปั่นปั่นไปต่อดีกว่า เผื่อมันได้พันเจ็ดนะ พันเจ็ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาแค่พันหกนะครับ พัดไหมพัดไหมช่องแรกอ่ะ ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห โชะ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  เรากดแบบสบายๆหน่อยนะครับทุกคนสบายใจว่ามีกำไรอยู่ในมือนะครับ <laughs> เราเอากำไรแค่เท่าตัวก็พอเนี่ยตอนเนี้ย คือมันกำไรอยู่ที่ แปดร้อยเหมือนกันนะครับเพราะเรามาแปดร้อยนะถ้าถอน หนึ่งพันหกร้อย ก็กำไรเท่าตัวเลย นะมันไม่เก่งแล้วครับทุกคนตอนนี้เรารู้ว่าเรามีกำไรอ่ะ เออสิบต่ออีกเอามา มีต่ออีกนะครับอย่าบอกนะว่าจะเข้า scatter ล่วงมาทีสองตัวโอเคไม่ใช่นะครับ คุณคิดไปเองแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น โอ้โหโคตรดวงเลยบอกเลย มันอยู่ที่เว็บแบบกำลังจะแบบจ่ายเราจ่ายยากจ่ายน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมมองดูแล้ว ดวงล้วนๆ <laughs> ไม่มีสูตรหรอกครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ถอนพันหกนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบสิบกว่านาทีแล้วนะครับทุกคนผมเองก็ถอนดีกว่าเลิกที่จะเลิกนะครับ ก็คนดูที่ขอมาก็เล่นให้ดูแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเบ็ดสองบาทล้วนๆนะครับผมก็รอดไปนะครับสำหรับแอดเองเล่นอยู่ในช่วงเวลา ห้าโมงสี่สิบห้านะครับตอนที่เริ่มเล่นเนาะโอเคก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปตลอดเลยนะเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรดีๆประกาศให้ทางเนี่ยแหละทางช่องแล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับติดตามกันไว้ทั้งสามช่องแล้วก็เพจ Facebook ด้วยแค่ติดตามทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะเพราะแอดก็แจกจริงนะครับบอกเลยได้กันไปหลายคนแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับบายครับผม